ค่ะ ยินเสียงฟ้าฮ้องไก่เข้ามาแล้วจ้ะเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้เพิ่นกินหญ้าอีกพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเขาคอกเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะเอาออกมาก็ซ้ายแล้วค่ะเนาะ ให้เพิ่นได้กินหญ้า อีกจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะหน้าเราก็เฮาก็อ่าหน้าเฮาก็หญ้าหลายอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า น้องงัวน้องควายเพิ่นบ่ได้มาทักทางผีเนาะค่ะเพราะไก่เขาไก่น้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็ ก็เลยหญ้าก็เลยหลายเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาให้เพิ่นกินในนี่ก็คอยลัดเพิ่นเนาะค่ะ บ่ได้เนาะค่ะเนาะยังเขาอีกทางนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวยังบ่ถึงเวลาเนาะค่ะเนาะเขียวอยู่เนาะค่ะยังเกี่ยวบ่ทันได้เนาะค่ะ อาจจะเป็นหลังสงกรานต์เพิ่นจะสิเกี่ยวเนาะค่ะเนาะค่ะเขา ข้างนี้ ติดหน้าเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ งัวฝูงใหญ่เพิ่นก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็สิเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะงัวฝูงใหญ่เพิ่นพูนอยู่ฝั่งฝุ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เมฆฝนก็ไกลเข้ามา ค่ะ ก็แป๊บเดียวค่ะ เฮาก็สิได้ ตอนเพิ่นเขาคอกเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งห่วงเขาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ห่วงเขาเพิ่นก็ งามงามเนาะค่ะเนาะพาไปเบิ่งห่วงเขาเขาหน้าปังเพิ่นเนาะจ้ะ